สวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศสดๆ ครับ คอกงัวบ่าวตึ๋งคือเก่าครับพี่น้องครับ มื้อนี้ 1 พฤษภา 68 ครับพี่น้องครับ มาเบิ่งงัวโคมแม่ลูกครับ ลูกหนาๆ อ้วนๆ มื้อนี้เอาราคาต้นทุนไว้ก่อนครับพี่น้องครับ เนื่องจากหลายคนอาจสิว่าแพงเกินไปครับ เอาแต่ทุนก็พอครับพี่น้องครับ เอาแต่ทุนก็พอ ผู้ใดเล็งโคมนี้ไว้อยู่ ฟ้าวเด้อ ฟ้าวจับโทรศัพท์ขึ้นมาครับพี่น้องครับ เตรียมโทรหาบ่าวตึ๋งเลยครับ เอาไปเลยราคาต้นทุนครับ 29,000 29,000 ส่งฟรี 200 โล ราคานี้บ่มีมาดูเด้อ งัวงาม งัวใหญ่ งัวหนาปานนี้ ให้ลูกดีปานนี้ครับ อีกประมาณ 2 อาทิตย์คงสิได้สมครับแม่ครับ สุดยอดแล้วครับ โคมนี้ครับ 29,000 29,000 เห็นคลิปนี้ฟ้าวโทรด่วนครับพี่น้องครับ ฟ้าวโทรด่วน เอาราคาต้นทุนไว้ก่อน แถมส่งฟรีให้อีก 200 โลครับ เนื่องจากเลี้ยงโดนแล้วครับ โคมนี้เลี้ยงโดนแล้ว หมดอาหารหลายสอบแล้วนี่ หมดอาหารหลายสอบแล้วจนอ้วน กินแต่อาหารกับฮำ อาหารกับฮำกับเฟืองครับ หญ้าบ่ได้กินดอก อยู่แต่ในคอกครับพี่น้องครับ กินเฟืองดีแฮง 29,000 ส่งฟรี 200 โล ไผเห็นคลิปนี้ หรือผู้ใดเล็งจับจ้องโคมนี้อยู่ ฟ้าวโทรด่วนครับ 29,000 เอาราคาต้นทุนครับพี่น้องครับ แข้งขาดีหมดครับ ลูกหนาๆ ลูก 6-7 เดือนครับ แม่ขึ้นแล้วรอบหนึ่งครับ แม่ขึ้นแล้วรอบหนึ่ง แม่สูง 130 ครับ หนังหนาๆ เชื่องๆ หัวลุ้นๆ แนวนี้ครับ ไผได้ไปถือว่าสุดยอดครับ น่าเลี้ยงอีหลีครับ งัวโคมนี่น่าเลี้ยงอีหลีครับ เชื่อบ่าวตึ๋งโลดครับว่าน่าเลี้ยงครับ น่าเลี้ยงครับ 29,000 ฟ้าวมาเอาพี่น้อง ฟ้าวมาเอา ฟ้าวโทรเด้อ ไผสิเป็นเจ้าของครับ โคมนี้ไผสิเป็นเจ้าของ ตามหาเจ้าของมาโดนแล้ว หลายคนอาจสิจ้องอาจสิมองอยู่ แต่รอราคาครับ อยากได้ราคาต้นทุนก็เอาไปเลยครับ 29,000 29,000 ส่งฟรี 200 โลครับ พิกัดบ้านนาหว้าครับ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ 1 พฤษภาคมแล้วครับ เป็นวันแรงงานเด้อมื้อนี้ครับ หลายคนพักผ่อนอยู่เฮือนอยู่ซานครับ เพราะว่าเนื่องจากวันแรงงานต้องการพักผ่อนครับพี่น้องครับ สนใจโทรหาบ่าวตึ๋งเด้อ 29,000 29,000 ส่งฟรี 200 โล งัวดีบ่มีปัญหาหยัง กินเฟียงก็ดี กินฮำก็ดี กินหัวอาหารก็ดี แข้งขาถกถอนประกันให้ 15 มื้อ ส่วงสุดส่วงจมบ่มีครับ มีแต่ดีกับดี ผู้ใดได้ไป ทั้งอ้วนทั้งหนา ทั้งเชื่อง จมูกสีดำ จมูกสีดำ พี่ลูก ลูกสาวเด็ดแฮงครับ ลูกสาวเด็ดแฮง หนังหนาๆ เหลี่ยมยุบยุบ เหลี่ยมยุบยุบ หนอกตั้งโจโก้ ลูกเพศเมียอย่างดี แม่สูง 130 นิสัยดี งัวเพิ่งได้ลูกสองโต โตที่สองอยู่ทางข้างครับ โตที่สามกำลังขึ้น อีกจักหน่อยก็ขึ้นอีกประมาณ 2 อาทิตย์ก็คงสิได้ผสมแม่ครับพี่น้องครับ เห็นคลิปนี้ฟ้าวโทรหาบ่าวตึ๋งแหน่เด้อ 29,000 อยากขายแฮงแล้ว เอาแต่ทุนก็พอแล้วครับ เอาแต่ทุนก็พอแล้ว สำหรับคลิปนี้บ่าวตึ๋งปทุมราชขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับผม